วันนี้จะพามาดูมาชม มากราบไหว้ขอพรค่ะ ที่วัดแม่ย่าซอมนะคะ จังหวัดสระแก้วค่ะ มากราบพระพิฆเนศกันนะคะขอพร
สองครั้ง ครั้งแรกให้เบาครั้งที่สองขอให้หนัก จะไหว้ขอพรในครบเลยธูปสามดอกพวงมาลัยสองพวง
แล้วก็มีพระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
เทียนประจำวันเกิดหนึ่งดอกด้วยนะครับ
ใหญ่มากค่ะ
อธิษฐานขอพร
บทสวดบูชานะคะ
ขอพรเสร็จแล้วปักธูปพวงมาลัยพวงหนึ่งคล้องข้อมือพ่อปู่ศรีสุโธด้านซ้ายมืออีกพวงหนึ่งคล้องที่ข้อมือแม่ย่าศรีปทุมมาด้านขวามือ
พระคาถาบูชา บูชาเสร็จแล้วเราก็มี
นะ ด้านหลังขอให้ทางกราบไหว้ขอพรท้าว
ของดำนะคะ นำมาบูชาถวาย
จตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวเวสสุวรรณท้าว
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ งดงามมากค่ะ พญานาคสีทองนะคะ เหลืองอร่ามงดงามมาก สวยมากๆค่ะ พาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ มีพญานาค มีพระพุทธรูปค่ะ แต่ละองค์งดงามมากเลยนะคะ ท่านใดที่มาที่จังหวัดสระแก้วก็ มากราบไหว้ขอพรนะคะ องค์ใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากค่ะ สวยงามทุกองค์นะคะ